เปิดคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด หายนะครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มังกรที่หลับไหลจะตื่นขึ้นมาพังงาดโลก คำทำนายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของบาบาวังกา หมอดูหญิงตาบอด สาวเบงกาเรีย ว่าโลกจะเผชิญหน้ากับความทุกข์ทนจากหายนะหลายๆครั้ง และภัยพิบัติครั้งใหญ่ มหาอำนาจทั้งสามจะปองดองกัน และมังกรจะแข่งกา จะพังงาดยึดครองหมู่มวลมนุษยชาติ จากคำทำนายของหญิงแก่ตาบอด บาบาวังกา พยากรณ์ไว้ก่อนจะเสียชีวิต เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ระบุเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า ช่วงเวลาแห่งความยากลำบากจะเกิดขึ้น เราจะได้เป็นพยานในสถานการณ์การทำลายล้าง ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาและพรหมลิขิตของมนุษยชาติ ขณะที่หลายๆฝ่ายตีความว่า มังกรน่าจะหมายถึงความยิ่งใหญ่ของจีน และการมีอำนาจเหนือนานาประเทศ ในส่วนของข่าวที่น่ายินดีนั้น หมอดูหญิงทำนายไว้ว่า ปีหน้าโลกจะค้นพบการรักษามะเร็ง สำหรับความแม่นยำของแม่หมอบาบาวังกานั้น คำทำนายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ระบุว่ารัสเซียจะปกครองภายใต้ความยิ่งใหญ่ของวลาดิเมียร์ปูติน และประเทศจะกลายเป็นมหาอำนาจของโลก ซึ่งผลลัพธ์จริงๆก็คือ รัสเซียได้วลาดิเมียร์ปูตินเป็นผู้นำ แต่สูญเสียสถานะสะสมอิทธิพล นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา ขณะที่คำทำนายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เหตุให้หมอดูบาบาวังกา มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก หลังระบุไว้ว่า ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ด้วยคำเตือนที่ว่าพี่น้องชาวอเมริกาจะล่วงหล่นจากฟ้าหลังถูกโจมตีจากนกเหล็ก ซึ่งในปีที่ทำนายได้เกิดวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยา จากการจี้ปล้นเครื่องบินสี่ลำของกองกำลังอัลไคดา ส่งผลเหตุให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ สามพัน คน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาบาวังกาทำนายว่าจะมีคลื่นใหญ่ซัดซัดคุมชายฝั่ง ผู้คนและเมืองหลายเมือง สรรพสิ่งจะจมอยู่ใต้น้ำ ทุกอย่างจะมลายหายไปคือกับน้ำแข็ง ผลลัพธ์คือ เกิดแผ่นดินไหวและมีคลื่นสึนามิ ในมหาสมุทรอินเดีย เมื่อในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศที่ได้รับความเสียหายหลายที่สุดก็คือ อินโดนีเซีย ศรีลังกา อินเดีย และไทย กับจำนวนผู้เสียชีวิตประมาณ สองแสนสามหมื่น หา สองแสนแปดหมื่น คน สำหรับคำทำนายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม่หมอทำนายว่ายุโรปถึงปลายทางของการสิ้นสุด และปีนั้นเอง สหราชอาณาจักรก็ได้ประกาศทำประชามติสนับสนุนการถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปหรือ อี ยู และคำทำนายปี สองพันห้ 2560 ระบุว่าจะเป็นจุดจบของสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบสี่ จะเป็นผู้นำคนสุดท้ายของประเทศ และว่าผู้นำคนนี้จะเป็นคนดำ ซึ่งตรงตามคำทำนาย เมื่อบารักโอบามาชนะการเลือกตั้ง ได้นั่งเป็นผู้นำคนที่ สี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามท่านบารักโอบามาบ่ได้แม่นประธานาธิบดีคนสุดท้าย เพราะท่านโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งได้เป็นผู้นำคนที่ สี่สิบห้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีคำทำนายว่าจีนจะกลายเป็นชาติมหาอำนาจในยุคต่อไป และจะมีรูปแบบพลังงานใหม่เกิดขึ้นในดาวศุกร์ แน่นอนว่าความยิ่งใหญ่ของจีนนั้นเป็นที่ประจักษ์และเข้าใกล้สถานะมหาอำนาจโลก แต่ยังบ่มีการค้นพบใหม่เกี่ยวกับดาวศุกร์ ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้ ทีมนักดาราศาสตร์ของอังกฤษเปิดเผยว่าค้นพบโมเลกุลของแก๊สฟอสฟิน ซึ่งอาจจะบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ว่า เคยมีสิ่งที่มีชีวิตอยู่ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ สำหรับคำทำนายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมอดูบาบาวังกา ระบุคล้ายๆเกี่ยวกับชะตาชีวิตของท่านโดนัลด์ทรัมป์และท่านปูติน โดยกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านโดนัลด์ทรัมป์จะป่วยเป็นโรคประหลาด อาจจะรุนแรงจนหูหนวก และสมองจะได้รับผลกระทบกระเทือน ส่วนท่านปูตินนั้นจะถูกลอบสังหาร ผลลัพธ์ก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ป่วยแท้หลังติดไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมา ขณะที่ท่านปูตินนั้นยังสุขสบายดี แต่ก็มีเหตุลอบสังหารเกิดขึ้นในแผ่นดินของรัสเซีย เมื่อท่านอเล็กเซ นาวาลนี แกนนำฝ่ายค้าน คู่ปรับของท่านปูติน ถูกลอบวางยาพิษโนวิซอก เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แม่หมอได้ทำนายไว้ว่า จะมีการแพร่กระจายของเชื้อโรคชั่วร้าย ที่จะเฮ็ดให้ผู้คนนั้นติดเชื้อ ที่จะเฮ็ดให้ร่างกายนั้นตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ซึ่งในคำทำนายนั้นได้กล่าวถึงอสุรกายตัวเมียของโรคระบาดนี้จะเฮ็ดให้โลกทั้งใบนั้นดับสิ้น และปล่อยให้พ่อและแม่ตายจากความทุกข์ทรมานที่บ่สิ้นสุด จะเห็นได้ว่าคำทำนายนั้นค่อนข้างตีความได้ยาก แต่ก็พอเข้าใจได้ว่าเป็นการเว้าถึงโรคร้ายแรงอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้คนเหมือนตายทั้งเป็น ดังนั้นคำทำนายดังกล่าวนี้ได้เกิดขึ้นจริง นั่นก็คือไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนแก่ยาวมาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ หลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ ก็มีการทำนายอีกว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ หลังจากความยากลำบากครั้งใหญ่สำหรับมนุษยชาติแล้ว ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าก็ถูกเตรียมไว้ ผู้เคลื่อนไหวอันยิ่งใหญ่ได้ต่ออายุยุคใหม่ ฝน เลือด น้ำนม ความอดอยาก เหล็กกล้า และโรคระบาด เห็นไฟจากสวรรค์ประกายดิ่งยาวลงมา ซึ่งคำทำนายตอนนี้อาจจะถูกตีความว่า หมายถึงโลกจะเผชิญกับภัยความอดอยาก แผ่นดินไหว และโรคระบาดอื่นๆ ในประเด็นเรื่องภัยอดอยาก องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเตือนไว้ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะยิ่งโหดร้ายกว่าปี สองพันยี่สิบ โดยชี้ให้เห็นว่าจะบ่มีงบประมาณหลายพันล้านดอลลาร์มารองรับ โลกของเราจะพบกับภัยอดอยากที่รุนแรงขนาดหนักในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ในเรื่องของภัยพิบัติ การที่ระบุว่า เห็นไฟจากสวรรค์ดิ่งยาวประกายลงมา จึงมีผู้ที่เชื่อว่าน่าจะเกิดพายุสุริยะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บางคนวิเคราะห์ว่าน่าจะหมายถึงการโจมตีของอุกกาบาตและจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในดินแดนตะเวนตก ซึ่งวิเคราะห์กันว่าน่าจะหมายถึงรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐ นอกจากนี้ยังมีการเอ่ยถึงจะเห็นน้ำสูงขึ้นและโลกจะจมภายใต้น้ำ ซึ่งอาจจะเป็นคำเตือนถึงผลของภาวะโลกร้อนที่เฮ็ดให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย จนเฮ็ดให้น้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างไววาเมื่อปีที่แล้ว และในปีนี้อาจจะหนักกว่าเก่า นอกจากนี้คำทำนายยังเตือนว่าสองพี่น้องถูกแยกออกจากกัน เชื่อว่าเป็นคำทำนายที่หมายถึงสงครามใหญ่ครั้งที่สามจะเริ่มเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศพันธมิตร ซึ่งคำทำนายบอกใบ้ว่าสงครามจะเริ่มขึ้นหลังจากการตายของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งพวกเขานั้นยังบ่ทราบว่าหมายถึงประเทศใดและผู้นำคนใด และนั่นก็คือคำทำนายของโลกที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ร้ายจะเกิดขึ้นแบบใดนั้น ก็ขอให้ทุกคนนั้นเฝ้าเบิ่งนำกัน และขอย้ำอีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือคำทำนาย ขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอบใจที่ฟังคลิปของเราจนจบ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ และจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของพวกเรา